คุณรู้หรือไม่ว่าชาวนิวซีแลนด์เรียกตัวเองว่ากีวี เอ๊ะแต่มันเกี่ยวอะไรกับผลไม้สีเขียวๆ เราจะมาหาคำตอบกันในหลังม่านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องนี้กันฝากกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ กีวีที่เราเรียกคนนิวซีแลนด์นั้นไม่ใช่ผลไม้นะ แต่เป็นนกชนิดหนึ่งที่บินไม่ได้ นกชนิดนี้อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์และเป็นเหมือนโลโก้ประจำชาติ คนนิวซีแลนด์ใช้สัญลักษณ์นี้โดยทั่วไป อย่างเหรียญบางรุ่นก็จะมีรูปกีวีด้วยนะครับ คนนิวซีแลนด์มีความภาคภูมิใจในการเป็นชาวกีวีด้วยนะครับ แต่ที่มาที่ไปว่าทำไมคนทั้งโลกเรียกเขาว่าชาวกีวีนั้น มาจากเมื่อร้อยปีที่แล้ว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนิวซีแลนด์ได้ส่งทหารเข้าร่วมรบ พวกสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นรูปนกกีวีก็ติดไปกับทหารประจำชาติของเขาทำให้คนอื่นๆรู้ว่า เนี่ยแหละชาวกีวี กีวีถ้าเขียนเป็นตัว เค ใหญ่ หมายถึงคนนิวซีแลนด์นะครับ แต่ถ้าเป็น เค เล็ก